สำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ากองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาได้เปิดฉากทดสอบยิงขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้นจำนวน สี่ ลูก ไปตกยังเป้าหมายจำลองบริเวณทะเลตะวันออก โดยการทดสอบยิงขีปนาวุธของเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ ถือเป็นการทดสอบระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกจำนวนฝ่ายละ สอง ลูก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกับการทดสอบความสามารถของกองทัพสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ในการตอบโต้ภัยคุกคาม ซึ่งการทดสอบการยิงขีปนาวุธดังกล่าวมีขึ้นเพื่อตอบโต้เกาหลีเหนือที่ทดสอบการยิงขีปนาวุธพิสัยกลางยิงขึ้นจากฐานทดสอบขีปนาวุธมูพยองลีใกล้พรมแดนกับจีนข้ามดินแดนญี่ปุ่นบริเวณภูมิภาคโทโฮคุไปตกในทะเลตะวันออกซึ่งอาจจะไปได้ไกลถึงเกาะกวมดินแดนในความครอบครองของสหรัฐอเมริกาทำให้ทางการญี่ปุ่นต้องประกาศเตือนให้ประชาชนอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย